ซัมซุงสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำฟีเจอร์เด็ดๆนะคะ จากทางซัมซุงนะคะ ซึ่งฟีเจอร์นี้นะคะเหมาะสำหรับนะคะ คนที่ต้องการความรวดเร็วและประหยัดพลังงานนะคะ ไม่ว่าในการทำงานหรือว่าการแชร์ไฟล์งานใหญ่ ๆนะคะ หรือว่าการแชร์รูปภาพโดยที่ไม่สูญเสียรายละเอียดนะคะ ไปใช้เป็นหมู่คณะก็ดีนะคะ หรือว่ามีมือถือ 2 เครื่องก็ดี วันนี้เราจะมาสาธิตนะคะ ในส่วนของตัว Galaxy Z Fold นะคะ การทำงานแชร์ไฟล์นะคะ ใช้ฟังก์ชันนะคะ ในโหมดของ Quick Share นะคะ แล้วก็แชร์ไปยังในแท็บเล็ตนะคะ Tab S8 Plus ของเรานะคะ มาดูกันค่ะว่าทำยังไง วิธีการก็คือเราเข้าไปเปิดในส่วนของตัว Quick Share นะคะ ตัวนี้นะคะ Quick Share ในส่วนของตัวต้นทางของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ได้ของ Samsung นะคะ ตัวนี้เราใช้สาธิตเป็นตัว Galaxy Z Fold 4 นะคะ ตัวปลายทางของเราก็เปิดด้วยนะคะ ตัวปลายทางของเราก็คือตัว Tab S8 นั่นเองนะคะ เราเช็คว่าเปิดแล้วนะคะ เราก็เข้าไปเลือกนะคะไฟล์ที่เราจะส่งเลยวันนี้นะคะน้ำจะส่งไปในส่วนของตัว ภาพถ่าย night mode ที่ถ่ายจากตัวของ Galaxy Z Fold 4 ของเรานะคะ เราสามารถกด เลือกหนึ่งภาพก็ได้นะคะ หรือว่าจะเลือกทั้งหมดก็ได้ นี่เราเลือกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็กดแชร์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะปุ่มสีฟ้าค่ะ Quick Share ของเรากดไปเลยค่ะ แล้วมันก็จะเลือกอุปกรณ์ของเรานะคะ นี่คืออุปกรณ์ที่อยู่ใกล้เคียงเราสามารถแชร์ได้มากกว่า1อุปกรณ์เลยนะคะ ทีนี้เราจะแชร์ไปที่ Tab S8 ใช่ไหมคะเราก็กดไปเลย Tab S8 นะคะ แล้วก็ไปที่ตัวปลายทางของเราค่ะ ไปกดยอมรับนะคะ นี่นะคะ คือตัวปลายทางของเราก็คือ Tab S8 นะคะ เราก็กดยอมรับได้เลย นี่เห็นไหมคะ เร็วมาก6ภาพนะคะ เราก็สามารถเปิดดูได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่แชร์มานะคะ เราก็สามารถเปิดดูภาพนะคะ จะไม่สูญเสียรายละเอียดเลยนะคะ ภาพที่เราแชร์มาเราก็สามารถแก้ไขนะคะ ไฟล์งานพวกนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ลงโซเชียลนะคะ หรือว่าตัดต่อเป็นวิดีโอนะคะได้ ค่ะ เห็นไหมคะ ฟังก์ชันนี้นะคะ Quick Share นะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่มีอุปกรณ์มือถือหลาย ๆ เครื่องนะคะ ที่เป็นของ Samsung ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่าแท็บเล็ตนะคะ ที่เป็นของ Samsung นะคะ สามารถแชร์ให้เพื่อนได้เลยนะคะ โดยที่ไม่เสียเวลาไม่สูญเสียรายละเอียดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอฝากทริคดีๆนะคะ ฟังก์ชันดีๆไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ